ตลาดหุ้นจีนลงทุนไม่ได้เป็นอันขาด อันนี้เป็นคำพูดที่ผมได้ยินมาเมื่อประมาณสักช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ปัญหาหลายอย่างเข้ามารุมล้อมพร้อมๆกัน แต่ผมกำลังอยากจะบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เองเนี่ยหลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปครับ การขึ้นดอกเบี้ยของเฟด การเข้ามาควบคุมการดำเนินงานของกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีของจีน นโยบาย Common Prosperity ที่อยากให้ทุกคนได้รับความมั่งคั่งที่เท่าเทียมกัน ส่งผลให้หลายธุรกิจรวมถึงธุรกิจเทคโนโลยีของจีนด้วยเนี่ยจะต้องปรับวิธีการทำงานอย่างหนัก จากกำไรที่เคยมีอยู่มากจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกำไรมันก็ลดลง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการปรับตัวของบริษัทติวเตอร์จีนนะฮะที่บางบริษัทเนี่ยจะต้องเลิกธุรกิจติวเตอร์ไปเลยนะครับแล้วก็หันไปทำธุรกิจไลฟ์ขายของในอีคอมเมิร์ซแทน อันนี้คือสิ่งที่เข้ามากระทบหุ้นจีนในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ตลาดหุ้นจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ A share หุ้นจีนในตลาดฮ่องกง H share นะครับรวมไปถึงหุ้นจีนในตลาดสหรัฐหรือว่าเขาเรียกกันว่าเป็นหุ้น เอ ดี อาร์ นะครับ โดนแรงกดดันอย่างหนักในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ซี คิว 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 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็น อี ที เอฟ ของหุ้นเทคโนโลยีจีนเนี่ยปรับตัวลงจากจุดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์นะครับ ลงไปเหลืออยู่ที่จุดต่ำสุดที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ หรือว่าติดลบสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ สอง ปี ถ้าใครไปลงทุนใน ซี คิว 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 เนี่ยนะ เงินลงทุน หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยจะเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นเทคโนโลยีจีนเนี่ยที่ถือว่ารุนแรงที่สุดรอบหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมกำลังอยากจะบอกว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เองเนี่ยหลายๆอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปครับเมื่อตอนปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดเนี่ยผมได้ฟังสุนทรพจน์ของสีจิ้นผิงนะครับพูดถึงการประท้วง Zero Covid ในปีที่ผ่านมานะครับอย่างเปิดเผยนะครับ ล่าสุดเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็มีการพูดว่าในอนาคตเนี่ยอำนาจของประเทศจีนเนี่ยจะมาจากความสามัคคีของคนในประเทศ จีนถือเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีประชากรถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน จึงต้องมีความต้องการที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าการเห็นต่างของคนในชาติเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเรามีคนมากหน้าหลายตาหลายเผ่าพันธุ์นะประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าคนจีนทั้งหมดเนี่ยมีหัวใจที่จะไปในทางเดียวกัน ลงมือทำทุกอย่างสามัคคีกันช่วยเหลือกันและกัน ไม่มีเรื่องไหนที่คนจีนทำไม่ได้ และจะก้าวข้ามอุปสรรคที่ยากลำบากไปได้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสุนทรพจน์ที่ผมว่าค่อนข้างทรงพลังเลยนะ แล้วก็ ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มาค่อนข้างนาน สีจิ้นผิงเองเนี่ยเขาก็เริ่มแสดงท่าทีของการที่จะรู้จักแข็งในสิ่งที่ควรจะแข็งนะครับ อย่างเรื่องธุรกิจ tech อย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพวกคุณหากำไรมากเกินไปหรือเปล่าว่าช่วยปรับ business model ปรับวิธีการทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ได้ไหมนะครับ แล้วเขาก็รู้จักที่จะโอนอ่อนในสถานการณ์ที่เปราะบางนะครับ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าเป็นจีนในอดีตนะมีการออกมาประท้วงแบบนี้นะผมเชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นอย่างที่เห็นปัจจุบัน แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเฮ้ยผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของของนโยบายรัฐบาล ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของท่าทีรัฐบาลนะครับ ซึ่งท่าทีแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้สถานการณ์ที่มันเคยกระทบหุ้นจีนอย่างหนักในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาครับ มันดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผนวกบังเอิญบังเอิญมาพร้อมกับการเปิดเมืองของประเทศจีน แล้วก็ธุรกิจเทคโนโลยีจีนเนี่ยที่เริ่มที่จะปรับตัวได้นะครับ จะเห็นว่าหุ้นเทคโนโลยีจีนหลาย ๆ ตัวเองเนี่ยที่เคยตกลงไปเนี่ยบางตัวนี่ขึ้นมา สองถึงสาม เท่าแล้วนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยทำ new high ไปแล้วเรียบร้อยสำหรับตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าตอนนี้เองเนี่ยมันคือจุดที่เราจะต้องเริ่มกลับไปสนใจการลงทุนในประเทศจีนอีกครั้งหนึ่ง เพราะถ้าเกิดสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยหุ้นจีนที่เคยถูกกดดันเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้ง โดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีจีน ถ้าแบบนั้นตอนนี้เนี่ย มีกองทุนอะไรบ้างที่เป็นกองทุนที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมก็เลือกมาหนึ่งกองทุนเพื่อจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง กองทุนที่น่าสนใจเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีจีนเป็นหลักเนาะแล้วก็จะให้ดีเนี่ยจะต้องมีค่าธรรมเนียมต่ำกว่าเฉลี่ยกองทุนทั่วๆไป ผมก็เลยไปสะกิดใจกับกองทุนกองทุนหนึ่งของ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะครับชื่อว่า SCBCTECH นะครับซึ่งก็เป็นกองทุนที่มีนโยบายในการที่จะลงทุนหุ้นเทคโนโลยีจีนโดยเฉพาะเลย กองทุนเนี่ยก็มีการลงทุนใน Invesco China Technology อี ที เอฟ นะครับที่มีรหัสย่อคือ ซี คิว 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 ที่ผมเล่าให้ฟังไปในข้างต้นนะครับก็คือเป็น อี ที เอฟ ตัวเดียวกันนั่นแหละก็คือถ้าเกิดลงทุนในกองทุนเนี้ยในเมืองไทยเนี่ยก็เท่ากับลงทุนใน ซี คิว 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 ในต่างประเทศ พอเริ่มสนใจผมก็ลงไปเปิดกราฟเทคนิคดูนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ถ้าดูในเชิงเทคนิคเนี่ยกราฟกำลังจะเบรกแนวต้านขึ้นมาด้านบนนะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณในการกลับตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะฮะแต่ว่าเราเองก็ยังต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นพอผมเห็นอย่างนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่ากองทุนนี้เองเนี่ยแล้วก็ตลาดหุ้นของประเทศจีนเนี่ยอาจจะนะครับอาจจะเจอจุดต่ำสุดของตลาดแล้วก็ได้ และอาจจะมีการเริ่มกลับตัวขึ้นมา กองทุน SCBCTECH ตัวนี้นะครับก็จากข้อมูลในวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกองทุนนี้มีการลงทุนในหุ้น Information Technology เนี่ยสูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของกองทุนนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็คือ Communication Service ที่ประมาณสัก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับจะเห็นว่า Information Technology กับ Communication Service เนี่ยรวมกันเนี่ยมันอยู่สักประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่ได้รับประโยชน์เต็มๆนะครับจากการฟื้นตัวของไม่ว่าจะเป็นหุ้น tech แล้วก็หุ้นที่มีการเติบโตในประเทศจีนนะครับแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของหุ้นที่กองทุนนี้ลงทุนเนี่ยก็คือเป็นลงทุนในจีนหมดเลย หุ้นเทคโนโลยีเด่นๆ ที่อยู่ในกองทุนนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าก็มีแทบจะทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tencent นะครับเจ้าของธุรกิจบริษัทเกมระดับโลก แล้วก็เป็นเจ้าของแอป WeChat นะครับเหมยถวนนะครับเจ้าของธุรกิจส่งอาหารออนไลน์ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยเขากำลังจะขยายไปส่งไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวแล้ว แต่จะไปส่งสินค้าทุกอย่างเลย ถึงมือผู้รับภายใน สามสิบ นาที กองทุนนี้มีการลงทุนในหุ้นเจ้าตลาด Search Engine อย่างไป่ตู้นะครับ แล้วก็มีการลงทุนในแพลตฟอร์มซื้อขายของแบบ Group Buying แบบใหม่เนี่ยที่เขาถือว่าเป็น social commerce เนี่ยครับอย่างผินตัวตัวนะครับ ซึ่งมันเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะซื้อของร่วมกันแบบมีส่วนลดจากโรงงานได้ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการลงทุนในหุ้นที่ชื่อว่า Kuaishou นะครับ เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีคลิปวิดีโอสั้นนะครับ จะลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆ TikTok เลยก็คือเขาเนี่ยก็คือเป็นคู่แข่งทางตรงของ TikTok ในประเทศจีนนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือหุ้นที่เราจะได้รับในการเป็นเจ้าของถ้าเราลงทุนในหุ้นกองทุนของ SCBCTECH ความน่าสนใจของ SCBCTECH เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่หุ้นที่ลงทุนในกองทุนนี้เท่านั้นนะ แต่ SCBCTECH เนี่ยยังเป็นกองทุนที่มีหลายคลาสให้เลือกตามความต้องการด้วยครับ มีตั้งแต่ SCBCTECH A อันนี้เป็นกองทุนชนิดสะสมมูลค่านะครับ SCBCTECH เอส เอส เอฟ อ่าอันนี้เป็นกองทุนชนิดเพื่อการออมเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ มี SCB RMC Tech เป็นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ อันนี้ก็ลดภาษีได้เหมือนกัน แล้วก็มี SCBCTECH Class E นะครับ อันเนี้ยเป็นกองทุนชนิดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Fund Click ก็อันนี้จะไม่เก็บค่าธรรมเนียมการซื้อขายนะครับ แล้วก็เริ่มต้นลงทุนเนี่ยแค่บาทเดียวเท่านั้น เพราะนั้นมันจะเป็นคลาสที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับมือใหม่ที่แบบต้องการเริ่มต้นลงทุนกองทุนรวมมากๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมี SCBCTECH เอส เอส เอฟ อี นะครับซึ่งเป็นกองทุนชนิดเพื่อการออมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันแต่เป็น เอส เอส เอฟ คือเอาไปลดหย่อนภาษีได้ ค่าธรรมเนียมไม่มีและซื้อขั้นต่ำแค่บาทเดียว วันนี้เองเนี่ยผมเห็นลักษณะกองทุนแบบนี้ก็เลยเอากองทุนตัวนี้ SCBCTECH ตัวนี้มารีวิวให้ทุกท่านลองดูกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกกองทุนที่ค่อนข้างน่าสนใจ การลงทุนในกองทุนนะครับ โดยเฉพาะการลงทุนใน เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย ถ้าลงทุนระยะยาว สิบ ปีขึ้นไปนะ ผมเชื่อว่าการซื้อลงทุนหุ้นจีนในตอนนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันลงมาเยอะเนาะ ในขณะที่หุ้นจีนเนี่ยกำลังจะกลับมาเติบโตด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกองทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความน่าสนใจจากสถานการณ์ในตอนนี้ครับ